แรงมากแป๊บนึงนะมึงกูช็อกแป๊บนึงใครเริ่ม
กูเวียนหัว
ใครเริ่มอะมึง
จะเป็นลมอีดอกเอ้ย
หนักจัง
ยาก ยากไป
เนอะ
เราไม่รู้จะเอาใครในตัวเราออกมาพูดเลยอะ
จะพูดว่ามันเป็นเรื่องปกติมันก็ไม่ไม่ไม่ได้ปกติคือถามว่ามันมีไหมหวั่นไหวอ่ะมันมีแหละ
ไม่ปกติ
อืม
แต่ว่าถ้าถามถ้าถามในเชิงที่มีการกำหนดว่ามนุษย์ต้องมีรักเดียวใจเดียวอ่ะมันก็คือไม่ปกติเท่าที่เราดูใจมาใจดูเป็นคนสัญชาตญาณค่อนข้างไว
อือฮึ
ไม่รู้อะใจอาจจะรู้สึกว่ามีใครมองอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็เลยต้องเบรกไว้แค่นั้นหรือว่าก็แค่อ่อยเหยื่อให้ชอบมากกว่าเดิม
บางคนมันก็ต้องแลกอย่างนี้จริงๆนะหมายถึงว่านักแสดงที่ได้รับรางวัลออสการ์หลายๆคนอย่างเงี้ยก็ต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในในในภาวะที่ตัวละครต้องพบต้องเจอต้องรู้สึกทุกอย่างเพื่อที่จะให้แสดงออกมาได้อะไรเงี้ย
อืม
คือศาสตร์ตรงเนี้ยมันมีอยู่จริงเป็นความเชื่อเป็น normal ของเขาไปอะไรเงี้ย
อืม
คนข้างนอกอย่างเรามองเข้าไปบางทีมันก็ไม่เข้าใจหรอกว่าเขาทำอะไรกันอยู่อะไรเงี้ยแต่
แต่มันคงเป็นเครื่องมือเขาอะมันก็มีวิธีหลากหลาย
แต่ว่า เออแต่ว่าอยู่ที่ว่ายูจะดึงมันกลับมาให้เป็นตัวเองได้ไหมเพราะว่าอย่างตัวละครของจ๋ายเองเนี่ยก็ดึงกลับตัวเองกลับมาไม่ได้เข้าใจปะก็ยังมีก็ยังติดก็ยังไปแบบไปจูบกับอาจารย์คนนั้นอยู่เลยอะไรเงี้ย
อืม ในฐานะบุคคลธรรมดาที่เรารู้สึกว่าอืมเราเราไม่เข้าใจเตอะเตจะหวั่นไหวกับคนอื่นทำไมเตต้องรักโอเอ๋วอันนี้คือมองในมุมของคนที่แบบเฮ้ยอยากเห็นความสัมพันธ์เข้าไปได้ดีอยาก happy ending แต่ถ้ามองในมุมของคนที่เข้าใจด้านการด้านศาสตร์ของการแสดงด้านของการเรียน acting อ่ะก็มองได้อีกมุมหนึ่งว่า มันก็คือจิตใจของมนุษย์อะแล้วมันก็คือรักโลภโกรธหลงมันคือความหวั่นไหวมันคือการไม่การไม่เสถียรคงที่ของความรู้สึกนึกคิดของมนุษย์แล้วก็
ว่าแต่อย่างนี้จะใช้คำว่าหลักการแสดงไม่ได้ เหมือนไปพูดเกี่ยวกับว่าสิ่งที่เขาทำมันอาจจะมองในที่พี่พูดว่ามองในมุมคนดูปกติการการมองอยากให้เขารักกันอยากให้เต๋กับโอเอ๋วรักกันแต่ถ้าเกิดมองในมุมของศิลปะการแสดงหรือศาสตร์การแสดงบางสิ่งบางอย่างอะเฮงอาจจะไม่ช่อยไม่ค่อยชอบคำพูดหลัง
เออเออ หมายถึงว่าอะไรวะ
ไม่ใช่หมายถึงเกี่ยวกับ
ไม่
พี่แค่ตกใจว่าทำไมเฮงโมโห
เราจะไปใช้คำว่ามนุษย์ไม่ได้ เพราะมนุษย์เป็นสัตว์ที่ประเสริฐ
อืม
เป็นสัตว์ที่มีสมอง เพราะตอนนี้เรากำลังโทษว่าก็เราเป็นมนุษย์ เราเราสามารถดึงความดิบของตัวเราออกมาได้
มนุษย์ในวิชาสังคมกับมนุษย์ในวิชาวิทยาศาสตร์อธิบายต่างกันด้วยรูปแบบของการเรียนการแสดงอะบางทีอะมันอาจจะทำให้เราอะได้ค้นพบแบบจิตใต้สำนึกของเราที่ยังมีความแบบรักโลภโกรธหลงอยู่
อืม
ที่แบบเป็นแบบอาจจะเป็น dark side ของคนเราก็ได้ที่เป็นมนุษย์นึกออกปะว่าเออนี่แหละคือสิ่งที่ฉันต้องการจริงๆซึ่งพอพอออกมาพอออกมาในชีวิตจริงปุ๊บอะดันไม่สามารถที่จะถอดเอาความต้องการเหล่านั้นออกกลับคืนไปได้อะ
อืม
มันก็จะทำให้เราอะติดอยู่ในความรู้สึกนั้น
อืม
อย่างเช่นนักแสดงหลายคนที่เขาแบบตกหลุมรักกับคนที่เล่นละครกับเขาจริงๆอะไรเงี้ยแต่พออีกฝ่ายนึงไม่รู้สึกมันก็จะทำให้อีกฝ่ายนึงลำบาก
อืม อืมอืมอืม
อืมอะไรเงี้ยประมาณนั้น
ลักษณะเหมือนคนคั่งเลือดอยู่ในร่างกาย เมื่อกี้คือน้ำตาเหมือนจะเล็ดออกมา เหมือนมันต้องการการระบาย
การระบาย
มันกำลังหาคำตอบว่าตกลงต้องโทษมนุษย์หรือต้องโทษหลักการแสดงหรือมันต้องโทษศาสตร์อะไรกันแน่ ว่าสิ่งที่เราเป็นกันอยู่ทุกวันนี้หรือว่าอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับซีรีส์เรื่องนี้
อืม
มันทำให้ต้องโทษใคร
เออ
ตอนนี้ทุกคนกำลังมองในมุมเต๋กับใจ
อืม
และเลยตัวละครของโอเอ๋วไปโดยปริยายสิ่งที่เขาทำถูกหรือผิด
เออ
ในมุมของคนที่ไม่ได้อยู่ในแวดวงการบันเทิงหรือว่าศาสตร์การแสดงใดๆเลยเขาผิดอะไรในการที่เขาเป็นคนคนนี้แล้วต้องเห็นแฟนตัวเองไปจูบกับอีกคนคนหนึ่งเสร็จแล้วทุกคนก็สรุปว่ามันคือศิลปะการแสดงทุกคนต้องอุทิศอุทิศตัวให้กับสิ่งนี้เพื่อจะไปบรรลุเป้าหมายการเป็นนักแสดงที่ดี
เออ เออ อ่า ใช
แล้วคนที่อยู่ข้างนอกต้องรู้สึกอย่างไร
่ ใช่
อะไรอย่างเงี้ยมันมันเกิดการตั้งคำถามขึ้นมาแบบเอ้า
มันก็เหมือนแฟนนักแสดงตัวจริงไง
เออแล้วเรา
อืม
ก็ต้องยอมรับให้ได้
แล้วเราต้องต้องยังไงล่ะแล้วเราต้องรู้สึกยังไงหรือ
งานเขา
อืมแต่วันนี้พี่ไม่ได้เข้าข้างเต๋นะ
ไม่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 ได้ว่าอะไรแค่แบบว่าไอ้นี่
เคยรู้ใช่ไหม นี่กูเข้าข้างโอเอลนะ
เพราะความ
แค่ในมุมเฮงเอง
คำว่ามนุษย์ในอีกความหมายหนึ่งมันก็หมายถึงผู้ที่สามารถตัดสินความผิดชอบชั่วดีได้อะไรเงี้ยโดยไม่ถลำไปกับ
อืมอืม อืมอืม
สิ่งที่เป็นศาสตร์ที่มึงเอามาแปะ
อืม
คือเออใช่ใช่
ป้ายว่าเป็นศาสตร์ เรื่องอีโก้กับเรื่อง alter ego คือวันนี้เรายังไม่รู้ทั้งหมดว่าเต๋เขาจะแสดงได้เฉพาะคนหรือเปล่าไม่รู้ว่าเขาจะแสดงได้ทั้งหมดหรือเปล่ากับการดึงความรู้สึกที่เขาไปมี
อืม
มีอะไรกับโอเอ๋วแล้วมาเล่นกับพี่ใจในวันนี้นะเออเราเราไม่รู้จริงๆเขาตั้งใจตัดต่อชี้นำให้เรา
เออให้เราให้เรา
ให้เราเข้าใจว่าเต๋ชอบพี่ใจ
ใช
หล่งในพี่ใจอะไรเงี้ยมันก็เลยมันก็เลยนั่นแหละรู้สึกผิดหวังเป็นธรรมดาแหละว่าเออมึงมึงนอกใจกูนี่หว่าซีรีส์มันเล่นกับเส้นที่มันเป็นศีลธรรม
อืม เออ
มันก็เลยเล่าเรื่องยากเข้าไปอีก เพราะว่ามันเล่นกับความเป็นมนุษย์
อืม
ใช่
มนุษย์ก็คือมนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์คือมัน
บอกเลยมาทุกศาสตร์อ่ะ
จิตวิทยาคือมันใช้ศาสตร์หลายๆศาสตร์เข้ามารวมกัน
อี พีเนี้ย
อย่างเงี้ย มันทับซ้อนกันมากมายหลายขั้นไปนั้นกว่านั้นอีกอะไรเงี้ย
อืม ใช่เพราะว่าจริงๆถ้าเราเรียนการแสดงลึกๆอ่ะแล้วเราไปขุดเอาจิตใต้สำนึกของเราลึกๆเลยบางคนอ่ะถึงขั้นอยากฆ่าเคยอยากฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเองนะ
อืม
นึกออกปะ
นั่นคือเขาไม่สามารถหลุดออกจาก character นั้นได้ไง
ใช่ คือแบบ เขาแบบนึกออกไหมว่าเพราะว่าอย่าลืมว่า dark side ของเราอ่ะบางทีอ่ะเรายังไม่รู้เลยว่า dark side ของเราลึกๆแล้วที่มัน dark จริงๆคืออะไร
คือเต๋ก็ต้องเรียนรู้แหละ นี่ก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นมาเป็นตัว
อืม
main หลักอะไรเงี้ย อยู่กับศาสตร์ของที่ตัวเองกำลังเผชิญหน้าอยู่ให้ได้อะไรเงี้ยโดย โดยที่มันก็ต้อง
อืม
work life balance ให้ได้ นั่นแหละบางทีการที่เราจะเป็นคนสุดยอดมัน มันจำเป็นจะต้องสละอะไรบางอย่าง
ต้องแลก
เออนั่นคือค่าที่ต้องเสียไป
อืม
มันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่วันนี้เราอาจจะรักกันมากแต่พรุ่งนี้เราอาจจะเกลียดกันก็ได้หรือว่า
อืม
วันนี้เราเป็นคู่รักที่มีความสุขที่สุดในโลกแต่พรุ่งนี้เราอาจจะทะเลาะกันร้องไห้เกือบตายก็ได้เท่าที่ฉันดูมาสาม อี พี ฉันรู้สึกว่า อี พี นี้เป็น อี พี ชีวิตที่สุด
อืม
ของการเป็นคู่รักกับพี่ใจเองฉันก็เคยเป็นคนอย่างนั้นเหมือนกันที่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองผิดอะไรอะแล้วก็ไม่ได้เริ่มก่อนด้วยยอมรับว่าเล่นด้วยแต่ว่า แต่ก็ไม่ได้เป็นคนเลือกที่จะทำก่อนนะแต่จังหวะที่เต๋เอาคางไปเกยอ่ะ อันนั้นน่ะใจตั้งใจ ที่จะส่งมาให้จูบ
อืม
คือชัดเจนมากจังหวะที่ใจพูดขึ้นมาเราแบบตบมือในใจเลยว่าแบบว่าโหแม่งคนแบบใจถ้ากูเจออ่ะ เชี่ยแบบกูละทวยอ่ะกูกูหลงเลยกูคือเป็นเราเราก็คงลืมไปเลยว่ามีใคร
กูมั่นใจว่ากูหลง อืม
อีกคนที่เราแบบ ที่เขารอเราอยู่อะที่เขาทำเพื่อเราอยู่อีกคนมันคงลืมไปชั่วขณะเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบมันมันคือจังหวะที่แบบ
อืม อืมอืม
มันดมแล้วอะมึงกูถึงบอกว่าจังหวะที่เขาบอกว่าแบบขอดมอะกูถึงบอกว่าจุดอันตรายแล้วก็กลิ่นเพราะว่าเขาปูปูมาแล้วตั้งแต่
กลิ่น
part แรกว่า เต๋กับกลิ่น
มัน sensitive กัน
มัน sensitive กันมันคือสิ่งที่ sensitive แล้วก็คอ มนุษย์กับคอแล้วใจอะก็รู้อยู่แล้วเพราะว่าเขาให้เราเห็นหน้าใจแล้วใจก็คิด แล้วใจก็รู้แล้วด้วยว่าเต๋อะต้องการอะไร
อืม
ใจก็เลย
ส่งให้ก่อน
ขอลอง
อืม
ว่าจะเป็นเหมือนที่ฉันคิดไหมมันเหมือนแบบ
อืม
มันเหมือนเป็นการเอาชนะอย่างหนึ่งอะ ก็คือแบบว่า คือเห็นสัญญาณแล้วแหละแต่ว่าขอเช็คหน่อยได้ป่าวะไอ้เฮียจริงไม่จริงวะ
อืม อืม
อะไรเงี้ยเพราะว่าก็ก็อย่างที่เขาเรียนการแสดงตั้งแต่แรกอนุญาตไม่อนุญาต
อืม
อืม
จริงๆอะ ใจยังไม่ได้อนุญาตเลย
อืม
เตะเอาแล้ว
แล้วก็ตอนที่ใจจูบกลับก็ไม่ได้ขอเตด้วย
อืม
น่าจะเป็นไปได้ตรงที่ว่าใจน่าจะรู้ว่ามีคนมา
อืม
เพราะถ้าเพราะถ้าใจ
ใจไม่ใช่คนโง่อ่ะ
เพราะถ้าเกิดว่าใจไม่ได้รู้สึกอะไรหรือใจรู้สึกว่ามึงทำได้แล้วอะใจต้อง
เออ
พูดคำว่ามึงทำได้แล้วตั้งแต่ที่เต๋จูบใจแล้ว จูบใจแล้วไม่ใช่ว่าใจจูบกลับ
เออ
นึกออกปะแต่พอใจจูบกลับอันนั้นน่ะคือความรู้สึกของคนสองคนละ
อืม
อย่างที่บอกอะมาเจออยู่อย่างเงี้ยไม่มีใครโอเคหรอกมาเจอ
สงสาร สงสารโอเอ๋วโอเอ๋วต้องต่อสู้กับนักแสดงเก่งกาจทั้งสองคนไม่รู้เลยอันไหนความจริงอัน
เออ สองคน
อืม
ไหนแสดงมึงเอาคำว่าการแสดงมาแบบหลอกลวงกู
เออ บังหน้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไปหมดอ่ะ
แต่เราไม่มีสิทธิ์เอาการแสดงมาใช้เป็น ข้อต่อรองในการทำผิดกับคนรักนะฮะทุกคน
มันไม่มันไม่ควรมามีข้อต่อรองอะไรหรอกหมายถึงว่าถ้าในโลกแห่งความเป็นจริงอะเป็นสิ่งของฉันก็คือสิ่งนี้แหละโหฉันเชื่อสนิทใจเลยว่านี่คือเหตุการณ์จริงๆแล้วฉันก็คือคนที่เห็นจริงๆอะโอบกับบิวกินคือส่ง
ใช่
กันได้แบบกูเชื่อกูยืนอยู่ข้างนอกแล้วกูเห็นสองคนนี้กำลังแบบ อนุญาตไม่อนุญาตกันอยู่อะไรเงี้ย
อืม
ยิ่งดูยิ่งดูยิ่งชอบนะตัวละครตัวเนี้ยอืม
ตัวละคร character ของใจอะเก่งอะคือ ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองไม่ต้องเป็นคนที่เป็นคนผิดหรือเป็นคนที่เริ่มก่อนเป็นคนที่ต้องไปรู้สึกผิดภายหลังเอออะไรอย่าง
ลอยตัว
ซึ่ง
เงี้ย
ซึ่งจะบอกว่าคนที่ acting เก่งๆอ่ะมีแบบนี้เยอะนะ แบบใจอ่ะ
แล้วสุดท้ายอะ
อืม
ก็อาจจะไปบอกก็ได้ว่ามึงบ้า
กูไม่ได้คิดอะไร
กูแค่การแสดงอะไรเงี้ยถ้าเกิดแบบมันดูดูท่าแล้วมันจะไม่ราบรื่นอะ
เออ
ใช่
อืม
เพราะ
นึกออกปะ
อย่างนี้บอกเลยว่านักแสดงมันก็มีหลายอัตรา วัน
อืม
อืม
นี้ใจอาจจะใช้อัตราตัวเองอีกอัตราหนึ่งก็ได้แล้ววันที่ใจอยากมีอัตรากูไม่ได้รักมึงกูไม่ได้ชอบมึงก็มี
บ้า กูก็กูก็แค่แบบ
อืมอืม
เออ
ส่งให้มึงถึงเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เขาเป็นเขาเป็นเจ้าบทบาทอ่ะ เขาคือเจ้าบทบาท
แต่
คน
อ่ะ
จริงๆอ่ะใจยังมีความคล้ายพีพีเลยทำให้เต๋ยิ่งหลงเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะอย่างพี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 ก็คือ
อย่างใจเก่งอะ
แย่เอ้ยอย่างโอเอ๋วอะโอเอ๋วก็คือจะแย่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 จนเต๋แบบ
อืม
รู้สึก
รู้สึก ใจก็เหมือนกัน
อืม
ใจก็พาไปตรงนู้นทำ
อืม
แต่ใจคือขั้นกว่าจริงๆอะ
ทำนะ ใช่แต่ใจคือแบบพอแย่แล้วใจจะใช้คำพูด
ประสบการณ์เยอะ
คำพูดเหมือนทำให้เต๋รู้สึกว่าอ่ะ กูคิดไปเองเหรออย่างเงี้ย
เอออะไรอย่างเงี้ยใจ
อืม
อืม
เก่งอะ
แล้วอี logbook นี่คือโกงมากมึงเผยหมดเปลือกแล้วมึงก็เชื่อด้วยมึงเป็นในแบบที่มึงเขียนลงไปอ่ะ
ยอ
ใช่
โอ้นี่นี่มีอารมณ์ไปละ
ลองนึกภาพตัดภาพกันสมมุติว่าโอเอ๋วเดินมาเห็นช็อตเนี้ยแต่เป็นช็อตที่มีนักเรียนคนอื่นอะนั่งอยู่ล้อม รอบ
ไม่ได้
และ และเป็นฉากเป็นเป็นโอเอไอเป็นเต๋กับใจ
เออ
กำลังจูบกันแต่มีนักเรียนนั่งอยู่ล้อมนอกสำหรับ
มันก็จะเปลี่ยน
บริบทก็จะเปลี่ยน
ถ้าเป็นอย่างนั้นอะเรารับได้เลย
บริบทจะเปลี่ยนเลย
เพราะเรารู้สึกว่าคลาสการแสดงอะมันเกิดขึ้นได้จริงแบบนี้
อืม
มันมีจริงๆอะ
มันมีจริงๆซึ่งมันมีจริงๆนะ
อืม
อืม
แต่พอมันเป็นภาพที่ทุกคนซ้อมเสร็จแล้วกลับอยู่กันสองคนอันเนี้ยสำหรับเราเรารู้สึกมันไม่
ใน
make sense
ในเวลาวังเวง
เขามีการเปรียบเทียบให้เห็นเลยว่ามีตอนตอนแรกอะที่ที่เล่นกับน้องที่เป็นน้องผู้หญิงอะเออก็มีคนนั่งดูเต็มไปหมดแต่อันเนี้ยมันดู
อืม ผู้หญิง อืม
hidden มันดูแบบแอบแฝงมันดูแบบมีเล็บใน
ใช่ ฉัน ใช่ฉันเลยบอกไงว่าสำหรับฉันอะที่ที่ณวันเนี้ยฉันรู้สึกว่าฉัน อยู่ทีมโอเอ๋วเพราะว่าถ้าโอเอ๋วเดินมาเจอในบริบทที่มันมีคนอื่นอยู่ด้วยและเป็นเป็นคลาสเรียนอะ นึกออกปะ
อืม
มันโอเคจริงเหรอ
สำหรับพี่พี่โอเค
มันจะไม่ตั้งคำถามหนักขนาดเนี้ยมันจะไม่แบบเบอร์ขนาดเนี้ย
คือคือถ้าในฐานะแฟนนะเว้ย
มันจะไม่ช็อกเท่าไหร่
ย้ำว่าในฐานะแฟนนะมันจะช็อกตอน
อืม
เออ
แรกที่เจอเลยมันจะช็อกแต่ มันจะเข้าใจง่ายกว่า นึกออกปะ
ถ้าถ้าเกิดเตะมาพูดอะไรก็จะเข้าใจง่ายกว่า
เออ
อืม
ถ้ามาอธิบายหรือมามาแถอะไรจริง
อืม
เออ
ไม่จริงไม่รู้แต่ว่า
ใช่
ด้วยความที่แบบรักเขาอะมันก็จะ
ใช
เออ
มีประมาณห่นึ่งที่เราจะรู้สึกว่าเออมันก็มัน
เออ
เพราะ
ก็คงมีแหละมึง
เพราะว่าอย่างอย่างซีรีส์ฝรั่งบางเรื่องอ่ะเขาก็มีเซ็กกันจริงนะ
อืม
แล้วซึ่งเราต้องยอมรับว่ามันอาจจะเป็นศาสตร์การแสดงที่เราเองอาจจะเข้าไม่ถึง แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าไม่ถึง
อืม มันมีหลายบริบทอย่างหนังยุโรปอย่างเงี้ยก็แบบเน้นความจริงจัดๆไปเลย
อื
เลียว
เอออย่างเงี้ยแต่อีแต่อย่างที่พูดนั่นแหละว่าจังหวะนั้นน่ะมันเหมือนการแอบไปจูบกัน
ม ใช่มันเหมือนกับแอบไปจูบกันเราเลยรู้สึกว่าเราอะ
มากๆ
ถ้าใจไม่พูดอะ
ผิดหวังกับเต๋
คาเม camera movement ตรงนั้นคือจังหวะใจขาดจังหวะที่
จังหวะ
อืม
ซูมเอาอะ
จังหวะที่ค่อยๆออกมาจากตาโอเอ๋วแล้วเห็นว่า
ซูมเอาอะเออ
เออ
จังหวะใจขาด
แต่ดีเนาะแต่ดีเนาะ
เออจังหวะใจขาดบอกเลยกว่ามันทำอะไรกันอยู่วะอยากเห็นมันทำอะไรกันอยู่วะ
ใช่ปะ
ใช
คนดูคือจะตาย
่
เออ
อืมมันทำให้ไปแตะ การเป็น เราในก้นบึ้งของหัวใจอ่ะ
ให้เราสำรวจไปพร้อมๆกับ
อืม
ใช่ใช่
เตะกับโอ้ย
คือตอนดูอ่ะเราลืมไปเลยนะว่าเรากำลังดูซีรีส์
อืม
เราเหมือนเราทำแบบฝึกหัด
อืม
เหมือนเรียนไปด้วย
เราเหมือนทำแบบฝึกหัดไปกับเขาอ่ะแล้วเราดันตกหลุมพราง เราตกเข้าไปเป็นหนึ่งใน
หนึ่งในนักเรียน
สมาชิกของนักของเขาไปแล้วอ่ะ
ของเรื่องนี้ อืม
แล้วเราดันแบบว่า อินไปกับมันโดยแบบ ถลำตัวออกมาไม่ได้อ่ะ
ตอนเรียนยังไม่อินเท่านี้เลย
เออเออแล้ว
อืม
ตอนเรียนจริงๆ
เราก็พยายามเช็คตัวเองว่าเราต้องรู้สึกยังไงเราเป็นใครเราทำอะไรเราคิดเห็นอย่างไร ไปพร้อมๆกันอ่ะตอนนี้กำลังพูดแล้วมีอารมณ์
อืมอืมอืม
ตีกันไปหมด
เอาเลย
ตอนนี้คือมือชาแบบชาไปทั้งตัวแล้ว เรากำลังปกป้องตัวเองอยู่ว่าให้เรากำลังคิดว่าเป็นการดูเพื่อดูอ่ะ
อืม บางทีมันคือความสับสนนะเพราะว่า
มันยากมึงเราเพิ่งดูจบ
ใช
บางทีเราอาจจะคิดได้พรุ่งนี้ก็ได้
่ อืม
ที่เราดูไปคืนนะ
คือ ก็อย่างที่บอกเราไม่รู้เราจะมองในมุมมุมไหนเพราะเราก็
แต่มันมองได้หลายมุมจริงๆอ่ะ
นั่นแหละเรา
อ้วกแตกนะกูบอกเลย
เขาว่าทดสอบจิตใจเรานี่แหละ
อืม
อืม
อ้วกแตกนะกูบอกเลยครับ
มันมันเฮงก็เลยแบบว่า ยากที่จะจะพูดอ่ะหมายถึงแบบ เราก็ไม่อยากเผยตัวตนเราออกมาซะหมดเปลือกอ่ะเข้าใจฟิลปะ
อืมเข้าใจเข้าใจ
อ่ะพูดเท่าที่พูดได้
เราก็เลย เออเราก็เลยทะเลาะกับตัวเองว่าเราจะพูดในมุมใครดีเออแบบ
เรียบเรียงอยู่เรียบเรียงอยู่ รู้สึกจริงๆ
เรารู้สึกทุกตัว
แต่ว่าเราไม่อยากจะเผย
เออเออเออ
เราไม่อยากจะเผยให้ทุกคนรู้ ว่าเราเป็นเออ
dark side หรืออะไรบางอย่าง
เออเออเออเข้าใจ
เนี่ยแหละคือปัญหาที่แบบว่า
คือเฮงกำลังปกป้องตัวเองอยู่
ใช่เรากำลังปกป้องตัวเองอยู่ เออนั่นแหละ
พูดได้พูดเถอะ
พูดใหม่อ่ะ
เออ
<laughs> เออนั่นแหละเขาทำให้เราสามารถเอาเราเข้าไปมีตัวตนในซีรีส์เขาได้
เออ
ในเครดิตต้องมีชื่อเราแล้วนะ
เออ
เหมือนเราเรากำลังนิมิตว่าเราอ่ะอยู่ในสถานการณ์นั้นจริงๆเราจับร่างกายเราขอใครคนหนึ่ง
สมทบ
จับเอวของใครคนหนึ่ง
ขออนุญาต
กำลังทำแบบฝึกหัดกับมนุษย์ในจินตนาการ
อืม
โดยดูซีรีส์ไปด้วยไปในตัวทำแบบฝึกหัดก็ดูพอดูเสร็จแล้วอิน
อืม
มันเลยเหนื่อยใช่ไหม
เออมันเหนื่อยสับสนตีกันไปหมดว่าเราจะต้อง
อืม
เราจะต้องเอา เอาอะไรออกมาพูด
โอเค
พูดออกมาไม่ได้
โอเคแล้วมีมีมีฉากแบบฉากแบบติดตาตึงใจไหมคะ ฉากประทับใจฉากชอบ
ชอบ มวลของฉาก ยั่วยวน ของภาพ ของฉากที่ พี่ใจกับ เต๋ไปหลบหลังกำแพง
หนียาม
อืม
อืม
ชอบมวลมวลความ
หลบยาม
หลงระเริงของเขาสองคน ที่พี่ใจไม่ได้รู้สึกหรอก เต๋อาจจะรู้สึก
หลงละเริง
นั่นแหละ มวลความหลงระเริงอะ
เออมวลตรงนั้นสั้นๆแต่แบบ
อืม
แต่มันสวยนะ
เออแต่มันเห็นนะว่าแบบอีนี่หลงว่ะอืม
อืม
ไม่แต่แบบ ชอบ react ที่แบบว่าใจก็หันกลับมาแล้วมันเลิ่กลั่กอ่ะ
อืม
คือมันก็คงแบบจริงๆพี่ใจก็อาจจะรู้อยู่แล้วบ้างว่า เขาน่าจะปลื้มปลื้มกูแหละอะไรเงี้ย
อืม
ของฉันฉันชอบซีนที่ตื่นนอนมาไอของเตกับโอเอ๋วเพราะฉันรู้สึกว่า
เฮ้ยน่ารัก
มันคือการตื่นนอนที่ฉันยังไม่เคยเห็นเลยใน อี พี ใน part นี้ part สองอะเราแบบอ่ะเปิดมาก็คือทะเลาะกันแล้วว่า มันก็จะมีแค่แรกๆที่ตื่นมาแล้วทุลักทุเลอะแต่อันนี้คือมันการตื่นมาที่ดูแบบ
ละเมียดละไมเหลือเกินในการเล่า
เออเป็นแฟนกันได้อย่างแบบสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ย
ย้อนกลับไปเมื่อสามสี่ปีที่แล้วคือเป็นแบบนี้จริง
ใช่แล้วแบบ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือพอพอพีพีเองหรือโอเอ๋วอะตื่นเช้าไปเรียนอะเขาสดใสมากเลยอะ
มันเป็นอย่างนั้น
เธอแล้วฉันรู้สึกแบบ เนี่ยมันแค่นี้เลยอะบางทีอะมันแค่นี้จริงๆอะ
จริงๆมันแล้วมันสดใสอย่างนั้นจริงๆเออมัน happy อ่ะ
ใช่คือแบบแค่มีเวลาอยู่ด้วยกันจริงๆอะเออ ก็เลยชอบซีนนี้มากเพราะมันอธิบายความรู้สึกของโอเอ๋วได้เลยว่าโอเอ๋วคือแบบ
โอเอ๋ว
รัก เต๋มากแบบ
ๆอืม
มากๆแล้วอะไรเงี้ย
ชอบซีนที่พาไปดูละคร
อ่า
โรงเล็กนั่นแหละแล้วก็เดินมาที่ป้อมนั้นแล้วก็ไปแอบอยู่ในจุดบางจุดแล้วก็เปิดเผยบางสิ่งบางอย่างออกมาอะไรเงี้ยถึงเวลาแล้วที่ที่ใจจะต้องแบบจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อเพื่อความฝันของตัวเองเพื่อที่จะให้นักแสดงของตัวเองได้เข้าเข้าถึงบทบาทอะไรเงี้ยซึ่งตอนเนี้ยเราก็
อืม
ห้าสิบห้าสิบว่าใจอาจจะรู้สึกหรือไม่รู้สึกก็ได้เพราะว่าใจก็
อืม
อืม
ดูมีหลายบทบาทดูมีหลาย character เหลือเกินที่เราเข้าไม่ถึงอะไรเงี้ยมันก็มีจริงๆที่ผู้กำกับบางคนเขาก็เลือกแค่นักแสดงคนเดียวในการเล่นหนังของเขาอะไรเงี้ยมันก็คือ
อืม
อืม
แบบว่า auteur theory ที่แบบว่าหนังหว่องกาไวทุกเรื่องก็เอาเหลียงเฉาเว่ยเล่นอะไรเงี้ยซึ่งมันก็เป็นเคมีที่เขาคลิกและเขาทำงานด้วยกันจริงๆอะไรเงี้ยคือตรงเนี้ยมันก็เลยเล่าด้วยด้วยคำว่าศาสตร์กระบวนการวิธีการของการ
ใช่
ได้มาซึ่งผลงานคือใจกำลังทำงานอย่างเต็มที่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่จิตใจของคนที่เข้าไปเป็นนักแสดงนั่นคือเต๋อะ วิธีการที่จะได้ผลงานนี้มา เราไม่รู้เลยอะว่ามันจะไปจบที่ตรงไหนอะเขาจะต้องเอาตัวเองเข้าไปพบเจอกับประสบการณ์หรือรู้สึกอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า แล้วถ้าจบโปรเจกต์นี้เขาจะเป็นอย่างไรต่อเขาจะเลิกรู้สึกแบบนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย การจะขึ้นไปเป็นคนสุดยอดคนหนึ่ง
อืม มันก็ต้องผ่านอะไรบ้างอะเนาะ
อืม
แล้วเต๋เป็นคนที่แบบเต๋ก็คือเต๋ไงเต๋แบบไม่ได้มีตัวตนอื่นอ่ะเพราะ
อืม
อืม
ฉะนั้นมันถึงอันตรายไงเราเราเตือนเต๋แล้วไงตั้งแต่ อี พี ที่แล้วว่าแบบเต๋เต๋ต้องโปรเทคตัวเองนะเพราะว่ามันคือจุดอ่อนของเต๋ไปแล้วไอการที่เต๋เป็นเต๋อย่างทุกวันเนี้ย
อืม อืม
ใช่ อย่ายึดมั่นถือมั่น
มัน มันคือการที่แบบว่าเอาจริงใจดูออกหมด
อืม
แค่คำว่าลองไหมอ่ะกูเป็นอีใจกูยิ้มในใจแล้วว่าโอ้ยสัตว์
อืม
อืม
เอ้ยได้อีกแต้มแล้ว
ใช่
ในใจถูกไหม
อืม
คือเขารู้อยู่แล้วว่าคนเด็กคนนี้มันเนิร์ด
เขารู้ตั้ง
อืมมันมันมันง่ายอ่ะมันดูง่ายอ่ะ
เขารู้เขารู้ตั้งแต่ตอนที่พูดว่างานอีกแล้ว
อืมอะไรอย่างเงี้ยมันดูออกมึง
เขารู้เรา อืม
อ่ะดูตัวอย่างตอนต่อไป
ต่อเนื่อง
รู้สึกแย่
เอ้ย
รักกูไหม
อ๋อไม่คุยว่ะ
ทำไมถามงั้นอะ
ไม่เคลียร์
โอเอ๋วน่าจะไม่พูดถึงป่ะทำเหมือนไม่เห็น
อืมไม่เคลียร์ เฮ้ย
ตัวอย่างสั้นมาก
ตัวอย่างกุดค่ะ
รัก
ตัวอย่างสั้นมาก
รักหนูไหม
มึงเขาลืมใส่มาหรือเปล่า
อีพีสาม
อี สาม
อี พี สาม อี พี สี่น่าจะใกล้กันแหละ ไม่น่าจะห่างกันมาก
อืม
มึงเขาลืมใส่มาปะ
เขาน่าจะปล่อยให้ความรู้สึกนี้อยู่กับเราไปอีกสักพักอะเขาก็เลยแบบใส่ตัวอย่างมาให้มันน้อยที่สุด
แรงนะ
อืม
แต่รู้เลยว่า
เลี้ยงความรู้สึกเราไว้
ว่าโอ้ยไม่ไม่ไม่คุย
อืมโอเอ๋วไม่
เลือกที่จะเก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ไม่บอกให้รู้ว่าเห็น
เหมือนกูกูจะรวบรวมข้อมูลก่อนสำหรับฉันถ้าฉันรักเขานะฉันจะยังรู้สึกว่ามันยังไม่ใหญ่พอมันยังไม่ถ้าฉันเลิกตอนเนี้ยฉันอาจจะดูเป็นคนงี่เง่าถ้าเกิดเขาบอกว่านั่นคือแค่การแสดงกูดูงี่เง่าเลยกูจะเป็นคนที่ไม่ชอบเลิกกับใครแล้วภาพลักษณ์กูไม่ดี
อืม อืม อ่ะ
นี่คือนิสัยกู
อืม ส่วนถ้าเป็นพี่พี่จะเปิดประตูเข้าไปเลย
อ๋อตอนนั้น
ตอนนั้นเลย
แล้วอ๋อมันก็ไม่ถึงตอนนั้น
เจ็บเป็นเจ็บ
เออพี่จะเปิดประตูพี่จะเปิดประตูเข้าไปเลยแล้วพี่ถามทำอะไรกันอะทำอะไรกันอะ
เอาให้รู้ แล้วก็ถ้าเกิดเขาบอกซ้อมบท
หรอ
ไม่แต่แต่ในบทมีเขียนไว้จริงๆอะ
หรอ แล้วกูก็จะเอาโปสการ์ดอะทุ่ม
ตีเรียงตัวเลยเหรอ
ทุ่มเลย ทุ่ม
ตีตีใครก่อน
มี มีสองแพ็คตีใจก่อน
เออคนนอก
คนนอกตีคนนอกคือเป็นพวกประเภทชอบตีคนนอกก่อนคนในเดี๋ยวค่อยเคลียร์กันหลังบ้าน
ตอนนี้รู้สึกว่าหัวสมองคือต้องการพักผ่อนมาก
จริง
อืม
มันรู้สึกว่าแบบพุ่ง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 ไปหมด
โอ้ พรุ่งนี้เราอาจจะไม่ได้คิดอย่างนี้แล้วก็ได้เนาะ
ใช่
อืม
หมายถึงว่าตื่นมา
เนี่ยอย่าเข้าทวิตเตอร์อาจจะคิดแบบอื่นแล้ว
เออว่ะอะไรเงี้ยเอออะไรเงี้ย
เพราะว่าได้ข้อมูล แต่อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะ แบบเห็นคอมเมนต์บางคอมเมนต์บอกว่า พี่ดูมาก่อนนะ อย่างเงี้ย วันนั้นฉันก็เข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วเขาก็บอกว่าพวกพี่ดูมาก่อนอ่ะมันดูไม่เป็นธรรมชาติฉันดูความพวกเธอเลย
เธอเธอ
เดี๋ยวนะซูมมานะเนี่ยตีหนึ่งห้าสิบเก้าวันที่สิบเอ็ดนะคะนั่นหมายความว่าฉันถ่ายตอนประมาณสี่ทุ่มห้าทุ่มก็คือมันรีรันเนาะเธอตั้งสติฉันไม่ได้ดูมาก่อนจ้านี่จ้านี่นี่จ้าตีสอง
ห้าทุ่มเออสี่ทุ่มห้าทุ่ม เช็ค เช็คผมแตกฉันด้วย
เออ
ไปดูคลิปได้แรกๆผมนะมาจะสวยงี้ตอนนี้แตกละจ้า
จำไว้เลยคลิปไหนที่ฉันดูมาก่อนฉันจะพูดเลยว่าฉันดูมาแล้วแ
เออใช่ใช่ใช่
ไม่แต่
ต่อันเนี้ยฉันไม่ได้ด
แต่แต่ตรงนี้เข้าใจเขาได้เพราะว่าสิ่งที่ได้เห็นก็สิ่งที่เลือกตัดต่อมาให้เห็นนั่นก็คือพูดเพราะว่ามันได้แค่ยี่สิบนาทีก็จะ
ู อ่า
อ๋
อืม
ตัดแค่ตรงที่มี react ออกไป
อ อ่า
อันไหนที่นั่งแบบนิ่งๆไม่รู้เรื่อง
มึงชี้นำเขา
เออไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรก็ก็จะแบบไม่ได้ตัดลงเพราะว่ามันเลือกมันเลือกได้แค่นั้น
เออเออ
เออคือคือ
อืม
ก็เข้าใจได้ละค่ะทุกคน
เออก็เข้าใจได้แหละว่ามันก็ดูไม่เป็นธรรมชาติจริงๆเพราะว่ามันก็เลือกตัดมาอะไรอย่าง
ใช่ อืมเพราะ
อืม
นี้
ฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับแปลรักฉันด้วยใจเธอ part สองนะคะใครที่อยากดูก่อนดูหลังดูตอนไหนก็ได้ก็เข้าไปดูได้ที่ ไลน์ทีวีนะคะแล้วก็ฝากดู
ไลน์ทีวี
reaction ผ่านหนังหน้าโรงด้วยนะคะดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะเป็นแค่วิจารณญาณส่วนตัวนะทุกคน